ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของแม่น้ำปั่น วันที่ 4 มกราคม 2566 ฮานอยวันนี้วิ่งรูด 6 และ 0 ฟัน 6 20 06 62 3 ตัว 2 0 6 ตัวกัน 82 และ 69 แนวทางโดยแม่น้ำปั่น เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปังถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป ช่องระฆังทอง สวัสดีครับ